กลับมาอีกครั้งกับสัมมนา Elliott Wave เครื่องทำเงินรุ่นที่ 3 ตอนไล่ล่าหา 3 โดยครูไก่กนิษฐารอดดำ กับลูกเล่นที่มากกว่าเดิม พร้อมทีม support สำหรับมือใหม่ รีบจองด่วนวันนี้ โทร 086 490 2823 หรือทาง LINE ID แล้วพบกันวันที่ 3 4 และ 10 ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านที่เก่าเวลาเดิม จัดโดย Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
อ่ะ
พี่ผมเปลี่ยนตำแหน่งแล้วพี่
เออเออตำแหน่งอะไรจ๊ะ
ผมเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการไม่ได้ผู้จัดการแล้ว
อ๋ออ๋อขึ้นใช่ไหม
อืมครับขึ้นแล้วครับ
อ๋ออ๋อ ต้องเป็นผู้ช่วยนะผู้จัดการนี่ตำแหน่งอ่อนละ
ใช่ครับ
เด็กๆผอชผอ <laughs> ผู้ช่วยผอ
<laughs>
ฝ่ายวิจัยนะฮะ
เออครับผม
ตำแหน่งเอาผจกออกนะฮะ
อืมครับ
เป็นผชกับผอ
ครับ
อ่ะ20 จุดแล้วไงต่อคะ
อืม ก็ยังไงต่อใช่ไหมฮะตอนนี้มีแนวรับที่ประมาณ1350 1354พี่แล้วผมถามก่อนนะว่าสรุปขึ้นแบตเหรอผมเห็นคงไม่ใช่เหรอพี่สรุปขึ้นไหมฮะ
ปีนี้มันคงค่ะแต่ว่าปี2559นะคะวันที่1 ตุลาขึ้นนะคะ
อ๋อจุดเดี๋ยวก็ คงต่อพี่มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม
อืมไม่ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ถ้ารัฐบาลทหารก็คุมอยู่ทำได้นะพี่ว่า
อืมทำได้แต่ไม่ทำหรอกเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ดีก็
อืม
คงเหมือนเดิมคือมันจะมีกำหนดเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
ค่ะ
นะฮะคือขึ้นจาก 7% 9%
นี่เธอก็ประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาแล้วค่ะคุณน้อง
ครับ ก็แหละพี่มันก็คงได้อือฮึ
อืมอืมอืม
อืมก็คือปีนี้คงปีหน้าคงต่อได้ถ้าเศรษฐกิจมันยังไม่ดีขึ้น
อ๋อ
นะฮะขึ้นไปก็เจ๊งดิพี่
ค่ะ <laughs> แต่รัฐบาลเขาได้นะเขาได้เราได้จาก7มาเป็น9
เออครับขึ้นไปคง
7 8 9
โอ้รัฐบาลได้ก็ได้ประเดี๋ยวประดาวนะเศรษฐกิจมันเจ๊งก็แย่พี่
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืมเพราะตอนนี้การบริโภคไม่ดีอยู่ไปขึ้นอีกคนมีรายได้น้อยมันก็
ค่ะ อืม
มีพอเพิ่มขึ้นอีกคือ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องคงไว้ก่อนอยู่แหละตราบใดที่เศรษฐกิจมันยังไม่ดีนะครับประเด็นนี้ส่วนเรื่อง
ค่ะ อืมอืม
ที่คลังใช้มาตรา44ก็ออกไปแล้วว่าไม่จริงใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้หลายข่าวลือเข้ามาเหลือเกินนะฮะแล้วก็
อืม
มีกลุ่มแบงค์ที่โดน
อืม
แรงขายลงมาก็ จากประเด็นที่ SCB KTB ต้องอาจจะโดน มูดี้เตือนเรื่องอันดับเครดิต
ค่ะ
หลังจากสำรองหนี้ SSI
ลด
นะฮะ มันก็ประเดประดังเข้ามาข่าวเซนิเมนต์ก็ไม่ดีด้วยตลาดยุโรปเปิดมาเป็นลบ
ค่ะ
นะครับก็กังวลภาพใหญ่ก็คือเศรษฐกิจโลกชะลอตัว
อืม
เงินบาทอ่อนค่าก็อาจจะกระตุ้นแรงขายอีกต่อหนึ่งแล้วก็คาดว่าวันนี้
ค่ะ ค่ะ
สถาบันก็อาจจะตามน้ำด้วยขายด้วยเหมือนกันงั้นไม่ลงเยอะเลยหรอกพี่
ค่ะ ค่ะตกลงแล้วลงเยอะแล้วยังไงต่อคะพี่น้องพูดลงเนี้ย
อือฮึ ก็ผมบอกพี่ว่า คือ downside ที่ผมมอง2แนวก็คือ 1350 1354 แล้วก็ถัดไป1344ก็รอรับไม่มีอะไรชิวๆรอรับ
ค่ะ อ๋อก็ตรงนี้เอง ค่ะ
ครับก็เนี่ยลงเราต้องซื้อพี่
ค่ะ
ขายตั้งนานแล้วตั้งแต่ขึ้นมาเกาะบนอ่ะ 1,400 1390อะไรตอนนี้ก็ต้องก็รอซื้ออ่ะ
ค่ะ เอาซื้อเราซื้ออะไร
ครับ
ต่อเลยค่ะ
รอซื้ออะไรเดี๋ยวบอกก่อนก็คือบอกแนวรับ2ช่วงก่อนก็คือช่วงแรก1354 1350แล้วก็ถัดไปซึ่งเรามอง
ค่ะ
downside รอบนี้ก็คือ 1344นะครับ2แนวนี้ซื้อตัวไหนก็ยังชอบกลุ่มที่
อืม
ได้ประโยชน์จากการภาครัฐกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะที่เน้น
ค่ะ
กระตุ้นการบริโภคในประเทศ อันดับแรกเลยที่รอมาตรการกระตุ้นตลาดที่อยู่อาศัยก็คือกลุ่ม property
ค่ะเหมือนเดิม
นะครับก็ลงเป็นซื้อแหละที่
LPN
ตอนนี้ topic เราเปลี่ยนแล้วก็คือพฤกษา LPN จากนี้แล้วเราชอบ
ค่ะ ลง
Q House AP ใช่ไหม
ลง ค่ะค่ะ
นี่เราหันมาผันมาสู่พฤกษาและ LPN เพราะว่ามองว่า หนึ่งในนโยบายหลักก็คือช่วยเหลือ ตลาดระดับกลางถึงล่างที่ statement เขาไม่ค่อยมักผ่านเพราะแบงก์เข้มงวดให้ผ่านได้นะฮะซึ่งสินค้าของ LPN แล้วก็พฤกษาเนี่ยเขามีสัดส่วน เน้นตลาดกลางถึงล่างเยอะก็เลยเน้นเป็นในช่วงนี้นะครับสองตัว พฤกษาแล้วก็ LPN
ราคานี้เลยนะฮะ
ส่วน ครับ
ราคาที่ลงทุนราคานี้เลยหรือเปล่าหรือเราให้เซ็ตต่ำไปอีกก่อน
ซื้อได้เลยพี่ก็เนี่ยก็เซ็ตแนวที่บอกอะสองแนวก็ซื้อได้
อ๋อ
สอง step ก็คือ
ค่ะ
เก็บวันพรุ่งนี้แล้วกันเผื่อตลาดมันกระโดดลงมาก็น่าซื้อ
เพื่อ ต้อง <laughs> ค่ะค่ะ
นะครับเก็บพรุ่งนี้แล้วก็อีกช็อตหนึ่งสมมติลงมา1344นะครับพฤกษากับ
ค่ะ ค่ะ
LPN
อืม
แต่พี่แล้วก็ Dynasty ก็ยังได้
จ้ะ
Dynasty นี่ก็ได้สองเด้งเขาเรียกว่าสองเด้งก็คือ
DCC
ประโยชน์ที่รัฐอัดฉีดเงินเข้ามานะครับสู่เศรษฐกิจระดับภูมิภาคก็อันนี้ได้แต่ที่ยอดขายก็อยู่ตาม ต่างจังหวัดอยู่แล้วแล้วก็เด้งที่สองก็คือต้นทุน การผลิตลดลงเพราะว่า เชื้อเพลิงหลักก็คือก๊าซธรรมชาติในการผลิตกระเบื้องมันจะลงตามราคาน้ำมันดิบมี lag time ประมาณ6เดือน นะฮะซึ่งตอนนี้ก็พอดีแหละนะฮะต้นทุนต่ำมาก
อืม
margin ดีนะครับก็ปันผลดีด้วยนะครับก็ไม่ควรจะไม่ซื้อนะ ถูกไหมพี่
DCC ค่ะค่ะ
ครับก็เน้นไป3ตัวละกันตอนนี้ส่วนถ้าเป็น
3.73 ค่ะ ฟิวเจอร์
เดี๋ยวนะครับผมกำลังดูหุ้น trading ที่ผมแนะนำไปตอนกลางวันว่าเป็นไงบ้าง
อ๋ออ่าได้ได้ค่ะ trading เมื่อเช้า
ก็ AGE ผมแนะนำ AGE ไปก็
AGE คือดีนะพี่
มันหลุดแล้วล่ะ
ถ้า
ลงมาเยอะแต่ว่าผมตอนนี้ให้ดูกลุ่มถ่านหินที่เป็น trading นะผมว่าแข็งกว่าตลาดใน
ค่ะค่ะ
Earth Energy กับ AGE 2ตัวเนี้ย
เอิร์ธมีข่าวเรื่องราวเขาไปทำไอ้
ครับ
อะไรสักอย่างที่อิตาลีอ่ะ
ครับอยู่นะครับก็ตัวนี้แข็งตลาดผมซื้อได้เลย
อืมอืม
Earth Energy แล้วก็NCH ก็ถ้าใครชอบความเสี่ยงนะฮะ ก็ลองเบสดูแล้วกันหลุด 1.79 คัดลอส ตอนนี้ 1.81
NCH ตัวบ้านฟ้าลากูล
อะไรนะครับ ใช่ใช่ครับ
NCH นะคะ
AC Housing ก็ คือถ้าใครชอบความเสี่ยงอะนะครับ เพราะว่าตลาดมันไม่ดีไงมัน
ค่ะ
ลงตัวที่มันขึ้นมามันก็โดน take หมดแหละ
อืม
นะฮะถ้าเราใช้ดีก็คือ ซื้อเป็นรอบหน่อยอย่างที่หุ้นประมาณ 2-3 ตัวที่ผมบอกไปอะซื้อได้
ค่ะค่ะ
นะครับผมส่วน CDZ ก็ เดี๋ยวนี้แป๊บนึงขอดูหน้าตาว่ามัน
ย่อลงมา35855นะคะของ
855ก็ใครถือ short อยู่ก็ถือครับ ถัดมาด้านล่างมีประมาณ850แนวแรก
ค่ะ
ไม่ใช่แนวหรอกแนวรับถัดไปก็คือ850
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้าลึกกว่านั้น ก็จะมีประมาณ ช่วงประมาณ845
ถอยไปอีก
ครับ
10 จุด
ก็สำหรับใครที่ถือ short ไว้อยู่ ผมก็ให้ Let Profit Run นะครับ แล้วก็มีจุดที่สมมติฟื้นกลับขึ้นมา
อืม
แล้วสูงกว่า 860 ปิดสถานะล็อก profit ไปก่อน แล้วก็รอ short ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอัปเดตทีหลัง
ค่ะค่ะได้อืม
ครับผมตอนนี้ก็ ผู้ถือ short ก็เน้นถือไปก่อน Let Profit Run นะครับ แล้วก็ตามถ้าไม่สูงกว่า 860 ถือต่อไปปิดด้านล่างคือ
ค่ะ
850 แล้วก็ 845 ครับผม
ค่ะค่ะได้
ครับ
อ่ะ หมดแล้วเนาะ ค่ะ
ครับหมดแล้วครับ
พรุ่งนี้คงลงต่อหรือเปล่าหรือว่าเด้งเนาะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะพรุ่งนี้ถ้าตามสไตล์แล้วเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าลงแท่งแดงอย่างนี้เยอะหน่อยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตลาดยุโรปอเมริกาวันนี้ลงอีก มันก็อาจจะเปิดกระโดดลง แต่ว่าเปิดกระโดดลงแล้วอาจจะเป็นแบบ เปิดทรงๆ แล้วก็รอฟื้นตัวอะไรเงี้ยฮะที่ rebound สลับถ้าเป็นสไตล์นี้นะครับผม
อืม อืม ค่ะค่ะค่ะอ่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านทองคำเหมือนเดิม
ทองคำก็ ยังคาดว่ามันจะขึ้นไปประมาณ 1160 ถึง 1170 ได้ ก็ยังเป็นฝั่ง
ค่ะ
long แต่ว่าการลงทุนความเสี่ยง ถ้าหลุด 1135 ก็ cut loss พี่
เหมือนเดิมเนาะ
1135 1130 ครับผม
ค่ะ คัดที่1130 1135
ครับผม
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอลุ้นต่อนะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ